สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเนาะทักทายกันนะครับ ตัวนี้มื้อนี้ครับกับตัวเลข อ่าพี่เอกชัยนะครับ หรือว่าพี่เอกชัยงวดนี้ให้มาแล้วนะครับจะได้ผมกะฝากพี่แล้วกันเนาะคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เอกชัยเราหายไปโดนนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือพ่อไลฟ์นะครับเห็นกันแล้วนะครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยยังแบ่งปันตัวเลขอยู่คือเก่านะครับ ผมบ่ได้มีหยังกันเนาะอย่าเข้าใจผิดเด้อว่าเพิ่นหายไปนะครับพี่สาวคนแก่นก็ยังอยู่น้ำกันนะครับ ผมยังอยู่น้ำกันอยู่ แต่ว่ากะว่าทันได้โทรหาเพิ่นนะครับ กะฝากพี่แล้วกันพี่เอกชัยเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ผม ก็บางทีว่าช่วงมื้อนี้ผมบ่มีอ่าปากกานะครับบ่มีปากกาผมเลยให้พี่แคปหน้าจอเลยเนาะแคปหน้าจอแล้วก็จดเอาไว้นะครับ พี่เอกชัยเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพอดีช่วงนี้ครับนอนหลายครับผมอ่ะ นอนหลายตาตูบตาบวมนะครับ นอนเพราะว่าอากาศมันร้อนเร็วก็เลยพักเร็วหน่อยหนึ่งนะครับนอนแต่จะค่ำนะครับแต่ละมือแต่ละเดย์ครับบ่เห็นหยังครับมีแต่ความนอนก็จะว่า นะครับจะได้ผมก็ฝากแล้วกันเนาะอาอาจารย์ พี่เอกชัยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็อยากบอกทุกคนว่าแนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโมโหนะครับว่าหวยสอกตัวใดก็ทักทายกันนะครับกับสุรินทร์ไลฟ์สไตล์นะครับ อันนี้เอาตัวเลขบนไปก่อนนะครับ เน้นบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างนะครับ บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างครับ มีทั้งหมด สามชุดนะครับ แล้วก็สามตัวบน นะครับ บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างอยากให้ทุกคนแคปหน้าจอนะครับ กับพี่เอกชัยงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ พศสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าแคปหน้าจอครับผม บ่ได้ตัวนะครับ เห็นชื่อไหมครับพี่เอกชัยข้างบน สองหกสองแปดหกแปดแล้วก็สองหกแปดนะครับ พี่เอกชัยครับ งวดประจำวันที่ อ่า สิบ หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ อันนี้เน้นบนอย่างเดียวหรือว่ากันล่างจักหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลขล่างสีมาตามหลังครับผม เอาเลขบนไปก่อนเนาะมื้อนี้เฮงๆรวยๆปังๆน้ำกันเนาะกับพี่เอกชัยนะครับผม งวดประจำวันที่ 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 สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับ มีเงินมีทองใส่กันสุขคนนะครับ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวสิพลาดโอกาสดีๆ กับพี่เอกชัยนะครับ กลับมาทวงความเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งกับ เลข สาม ตัวบน สอง ตัวล่างนะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบน สาม ตัวบน สอง ตัวบนงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ แคปหน้าจอครับผมป้าป้าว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 สองหกสองแปดหกแปดแล้วก็สองหกแปดครับผมของหกสองแปดแล้วก็สองหกแปดครับพี่เฮงเฮงรวยๆปังปังไปแล้วกันมีเงินมีทองใส่วันนี้สุรินทร์ไลฟ์สไตล์สวัสดีครับผมอยู่เย็นเป็นสุขกันสุขคนเนาะลงให้มือละคลิปนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวไลฟ์สดนะครับผม